ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนนะคะ โดยทางด้านของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ได้มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยพสกนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ จึงได้พระราชทานถุงยังชีพผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อมอบให้แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย ที่บริเวณหอประชุมอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้แก่ราษฎรค่ะ โดยมีทางด้านของนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ในฐานะของประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านได้เป็นประธานในพิธีนะคะ ซึ่งก็มีการมอบสิ่งของพระราชทานจำนวนถึง 1,000 ชุดด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ก็ได้มีการนำถุงพระราชทานนั้นไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง ที่บริเวณหมู่ที่ 4 ตำบลจริมอีก 3 รายด้วยกันหากพูดถึงในพื้นที่ของอำเภอท่าปลาค่ะ คุณอันดาคุณผู้ชมคะ เขาจะมีลักษณะของภูมิประเทศเนี่ยเป็นหุบเขา แล้วก็เป็นภูเขาสูง แน่นอนในช่วงของฤดูฝนก็มักจะเกิดน้ำป่าไหลหลาก มีเรื่องของดินโคลนถล่ม น้ำล้นตลิ่งน้ำท่วม พี่น้องประชาชนนั้นก็จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ค่ะ ที่หอประชุมอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ นายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบยาอาหารสัตว์พระราชทานพร้อมถุงยังชีพเวชภัณฑ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ โดยในพื้นที่อำเภอตรอนมีเกษตรกรได้รับผลกระทบ 3 ตำบล ได้แก่ตำบลบ้านแก่ง ตำบลวังแดง และตำบลน้ำอ่างค่ะ รวมจำนวน 23 26 ราย แบ่งเป็นโค 261 ตัว กระบือ 129 ตัว เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้รับความเดือดร้อน และขอรับการสนับสนุนหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน จากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สุโขทัย สัตว์สุโขทัยค่ะ จำนวน 250 ฟอนต์หรือ 5,000 กิโลกรัมค่ะ พร้อมถุงยังชีพและเวชภัณฑ์จำนวน 26 ถุงจากสำนักงานปศุสัตว์ค่ะ สำหรับผลกระทบดังกล่าวนะคะ เกิดจากสถานการณ์น้ำหลากท่วมพื้นที่เมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาอำเภอตรอนได้รับผลกระทบทั้งสิ้น 4 ตำบล 12 หมู่บ้าน โดยมีน้ำท่วมบ้านเรือน และพื้นที่การเกษตรค่ะ ขณะนี้ชาวบ้านกำลังดำเนินการรับการเยียวยาตามระเบียบราชการอยู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าทุกความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นค่ะ ภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งหลายๆส่วนเนี่ยไม่นิ่งนอนใจอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็พยายามที่จะช่วยเหลือกันไป ไม่ว่าจะเป็นในระยะสั้นก็จะมีการมอบถุงยังชีพ
ใช่ค่ะ
มีการลงไปดูนะแล้วก็
ใช่ค่ะลงไปดูพื้นที่เลย
ถูกต้องไม่เพียงแค่ในส่วนของภาคประชาชน เขาจะดูแลไปถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ไม่ว่าจะเป็นน้องโคเองน้องกระบือได้รับผลกระทบ เราก็ลงไปดูเยียวยาพวกเขาอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็อันนี้เรียกได้ว่าเป็นการดูแลแค่ในระยะสั้นเท่านั้น
ใช่ค่ะ
และในระยะยาวก็จะมีการให้การดูแลช่วยเหลือกันต่อไปด้วยค่ะ